ครับวันนี้จะมาเขียนโปรแกรม C Sharp ติดต่อกับกล้อง webcam ด้วย Aforge.net กันนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดาวน์โหลดไลบรารีของ Aforge.net มาก่อนนะครับ เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ Aforge.net นะครับ แล้วค้นหานะผลการค้นหาแรกก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป จะเจอคำว่าดาวน์โหลด เห็นไหมครับ ก็เลือกเอาจะดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งนะครับ อันนี้ผมไม่อธิบายนะครับ ตอนนี้เรามาสร้างโปรเจกต์กันก่อนเลยนะครับ เปิด Microsoft Visual Studio ขึ้นมา แล้วก็คลิกเลือก Windows Form นะครับ ของภาษา C Sharp นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ Connect Webcam with Aforge .net นี่ ยาวไปหน่อย ยาวนิดนึง Connect Webcam ก็ได้ เอาสั้นๆนะครับ เลือกที่เก็บแล้วก็กดโอเค ตอนนี้ Aforge.net ที่ผมติดตั้งไว้เนี่ย มันจะอยู่ใน มันอยู่ใน C Program File เอ็กซ์ แปดสิบหก Aforge.net Framework Release นี่คือ Library ของมัน Library ของ Aforge.net ก่อนอื่นแล้วก็สร้างหน้าตาของโปรแกรมกันก่อนนะครับ เอา Picture Box มาวางเพื่อจะให้เป็น เพื่อจะให้โชว์ภาพจาก webcam นะครับ เอา Combo Box มาวาง Combo Box เนี่ยจะเอามาไว้สำหรับเป็นตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกติดต่อกับกล้องตัวไหนก็ได้ ถ้ามันมีกล้องหลายตัวหรืออุปกรณ์ Input Video เนี่ยหลายตัวอยู่ติดที่ต่ออยู่กับเครื่องของเรานะครับ แล้วก็ เอาปุ่ม Button มาวางสักสองปุ่ม ผมกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิก ลาก เพื่อให้มัน Copy นะครับ ผม ก็จะสะดวกไม่ต้องลากมาวางหลายรอบ เปลี่ยนข้อความบนปุ่ม เอาเป็นภาษาไทยเนาะ หยุด <laughs> เปลี่ยนชื่อ ปุ่ม ชื่อตัวแปรนั่นเอง อันนี้เอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า ซี เอ็ม ดี stop อันนี้เป็น ซี เอ็ม ดี start เปลี่ยนข้อความบนปุ่ม เริ่ม ปรับขนาด เปลี่ยน size mode เอ่ย size mode ของ Picture Box เป็น Stretch Image เปลี่ยนข้อความบนปุ่ม ไอ้บนบนเฟรม ติดต่อกล้อง webcam เปลี่ยนชื่อ Picture Box เป็น Pic อ่ะดีไซน์โปรแกรมของเราเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ในส่วนของโค้ด คลิกขวา View Code นะครับ <coughs> อันนี้โค้ดของเรามีแค่นี้ จริงๆมีเยอะ เยอะมาก อันนี้ในส่วนของ ดีไซน์นะครับ ซึ่งเราแทบจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย Library นะครับ เราต้อง add library เข้ามาก่อน library Aforge ซึ่งมันอยู่ในโปรแกรมไฟล์ C โปรแกรมไฟล์ เอ็กซ์ แปดหก Aforge.NET Framework Release ตัวนี้เราต้อง add เข้ามา น่าจะมีแค่สองตัวแล้วมั้ง aforge dot video แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ aforge dot video dot directshow ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมก็จำเข้ามาเหมือนกัน เสร็จแล้วแล้วก็ using ด้วย keyword using ในภาษา C sharp <laughs> using aforge dot video using aforge dot video dot directshow เสร็จแล้วสร้างตัวแปร object ของ class อ่า class ชื่อ filter video collection อันนี้เป็น device device list ผมเอาเป็น dv list แล้วก็สร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือ video capture device cam อ่าตัวนี้จะเป็น device list เนี่ยจะเป็นตัวเก็บรายการของอุปกรณ์ input ที่ติดต่ออยู่กับเครื่องเรานะครับ กล้องมีกี่ตัวกี่ตัวมันจะเก็บไว้ ส่วน Video Capture Device ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราเลือกนะครับ เรามาสร้างกันเลยนะครับ ไปที่ดีไซน์ จริงๆจะเขียนโค้ดทั้งหมดในนี้เลยก็ได้ ใน constructor form หนึ่งเลยก็ได้ แต่ตามหลักการแหละ เอามา เมื่อฟอร์มกำลังโหลดเนี่ย ผมจะให้เจ้า dvlist เนี่ยทำการอ่านว่าในเครื่องเนี่ยมีอะไรติดต่ออยู่กับเครื่องมั่งนะครับ new filter info collection พร้อมกับ filter ว่าต้องการเอาอะไรมา ก็ใส่เป็น filter get query dot video input device ตอนนี้เราได้รายชื่อของอุปกรณ์ input device ที่ต่ออยู่กับเครื่องแล้ว ทีนี้ผมจะยัดเข้าไปใน combo box ทีนี้ combo box ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อก่อนนะ cmb cmb list เมื่อกี้ลืมตั้งชื่อ combo box อ่า for เราจะใช้ for each นะครับ for each filter info f i ก็แล้วกัน เอา info นี่แหละ info in นี่ for each รูปแบบของ for each ใน C sharp จะเป็นแบบนี้นะครับ for each แล้วก็ in in list ที่เราต้องการ นั่นคือ dv list นะครับ โอเค เราก็จะยัด ยัด cmb cmb dot item หรือเปล่า dot item dot add dot add r มันเป็น method นะครับเมื่อกี้นี่ถ้ารูปกล่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนี่ก็คือ method นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีวงเล็บเปิดปิดนะครับ จริงๆมันมี pop up มีอะไรขึ้นมาให้อยู่แล้ว เขียนง่ายนะครับใน Visual Studio เนี่ย dot add อะไร ก็ dot add info info คือ info เนี่ยมันจะวนเข้าไปใน dvlist ก็จะเราก็จะได้ filter info มา ซึ่งมันมี property ต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ นี่ไง มี attribute name มีอ่ามี แล้วก็เสร็จ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ยัด เรายัดรายชื่อรายการของอุปกรณ์ input video input video input เนี่ยเข้าไปใน combo box เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเซตให้ combo box เนี่ยโชว์ค่า default show default รายชื่ออุปกรณ์ออกมาสักหนึ่งตัว ก็ให้ cmb cmb list dot select index เลือกไว้ก่อน dot selected index สังเกตว่าไอ้ selected index เนี่ย มันจะเป็นรูปนี้ ถูกไหมครับ รูปมีมือมีอะไรเนี่ย มันคืออ่ามันคือ property นะครับ การกำหนดค่าให้ property เราใช้เครื่องหมายเท่ากับ โอเค เสร็จแล้ว ตอนนี้เราลองรันดู อ่า ตอนนี้มีรายชื่ออุปกรณ์ถูกโชว์ขึ้นมา Lenovo Easy Camera นี่คือชื่อของกล้องที่ต่ออยู่กับเครื่องนะครับ ลองคลิกดู ตอนนี้มันมีรายการเดียวแสดงว่าที่เครื่องของผมเนี่ยมีกล้องต่ออยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง อ่า ต่อ ต่อไปก็คือเกิด อ่า กดปุ่มนะครับ ปุ่ม ตอนนี้มีอยู่สองปุ่ม ปุ่มเริ่มเนี่ย เราจะให้มันเปิดกล้องที่เราเลือกจาก Combo Box นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเวลาที่กดปุ่มนะครับ เราก็จะทำแบบนี้สร้างตัวนี้ครับ สร้าง Object ตัวนี้ขึ้นมา ตอนนี้ก็เอา cam เท่ากับ new new instance ขึ้นมา video capture device video capture device มันรับอะไรมั่ง มันรับอยู่ตัวหนึ่ง มันมีอ่า constructor อยู่สองตัวคือไม่รับ parameter แล้วก็รับ parameter แล้วก็รับ parameter พร้อมด้วยเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเขียนโค้ดมันรับอ่า string นะครับ เป็น string device moniker string อ่า moniker string เราจะได้จากไหน เราจะได้จาก property ของ filter info อ่าของ filter info นั่นเอง ก็เอ้ย เราจะได้ moniker เราจะได้จาก attribute ของ device list ตอนนี้เราก็จะเอา index ที่เราเลือกจาก combo box เนี่ยมากำมาดึงดึง moniker string จาก device list ณ index ที่ combo box เลือกอยู่นะครับ ก็จะได้เป็น dv dv list Y Y dv list นะครับ dot r มันเป็นมันเป็น list เนาะนี่ก็ cmb เขาบอก dot select index เสร็จแล้วเราเลือก index ได้ละทีนี้เราก็จะคืนค่า moniker string มานี่เสร็จปุ๊บ ตอนนี้เราได้ camera มาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วต่อไปก็คือกำหนด property ของมันให้พร้อมใช้งาน ก็ cam dot new frame นี่บวกเท่ากับกดแท็บครับ ปุ๊บ มันจะเขียน handle ให้โดยอัตโนมัติ แล้วกดแท็บอีกรอบปุ๊บ อ่า เราก็จะได้ method ตัวนี้ขึ้นมา method ตัวนี้จะถูกทำงานเมื่อมีการสร้างเฟรมใหม่ เมื่อมีการสร้างเฟรมใหม่ของกล้องนะครับ แล้วเราจะเอาตรงเนี้ยมาใช้งาน มาดึงอ่าเอารูปภาพที่ได้เนี่ยไปกำหนดให้ Picture Box อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่ method นี้จะทำงานได้ เราจะต้องให้กล้องมันถูกถูกเปิดใช้งานซะก่อนด้วย cam start โอเค ตอนนี้กล้องถูกเปิดใช้งานแล้ว method นี้จะทำงานทุกๆ ครั้งที่กล้องมีการสร้างเฟรมขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันจะสร้างมาเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับกล้องว่า กล้องแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางตัวเนี่ย frame rate จะต่ำถ้าแสงน้อย เอ้ย ถ้าแสงน้อย บางตัว frame rate จะจะสูง ถ้าแสงน้อยประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และตัวกล้องแต่ละชนิดเอ่อกล้องแต่ละรุ่นด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะเอารูปภาพเนี่ย เข้ามาไว้ใน เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องทดสอบอะไรบางอย่างก่อน int x เท่ากับศูนย์เอ่อ console dot write line x x บวกบวกอ่ะ นี่ ผมจะลองรันดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น โชว์ output หน่อย เอาละผมจะลอง start ปุ๊บ นี่ ปรากฏว่ามันเกิดตัวเลขขึ้นมา เห็นไหมครับ ปึ๊บ อ่ะ หยุดกล้อง ตอนนี้ อ่าฟัง method นี้ใช้ได้แล้วนะครับ method นี้ใช้ได้แล้ว ต่อมาปุ่มหยุด เดี๋ยวเราเราพักไว้ก่อน เราพักอันนี้ไว้ก่อน แล้วมาปุ่มหยุดครับ ปุ่มหยุดเนี่ยเราจะให้เวลาที่เรากดปุ่มเนี่ยจะให้กล้องถูกปิดลง ก็เช็คอย่างนี้ ถ้า กล้องเปิดอยู่ if cam is running แล้ว กล้องเนี่ย ต้องไม่เป็น null ก็คือ ถ้าเราคลิกปุ่มโดยพลการก็ถ้าเรายังไม่ได้กดปุ่มเริ่มเลยเปิดโปรแกรมขึ้นมากดปุ่ม stop ซะละ เออนี่มันจะเช็คตรงนี้ if cam จริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้เพราะว่า เรา new มันขึ้นมาแล้วเรา new cam ขึ้นมาแล้ว แต่ในกรณีที่เราติดต่อกับกล้องหลายตัวไงมันจะต้องมีการเปิด การปิดกล้อง การเปิดการปิด มันจะทำให้ อ่า object เนี่ยมีค่าเป็น null เพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คด้วยว่ามันเป็น null หรือเปล่าแต่ตอนนี้เรา เราติดต่อกับอุปกรณ์เพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นมันจะถูกสร้างขึ้นมาทุกครั้งที่มีการโหลด โหลดเฟรมขึ้นมา มันจึงไม่เป็นค่า null เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเช็ค อ่าผมเช็คแค่นี้ก็พอ ถ้า cam running อยู่ให้มัน stop ซะ นี่ครับ จบละ ตอนนี้เราจะเอารูปภาพเนี่ยไปยัด ไปยัดอ่า ลงบน picture box คืออันนี้ ซึ่งเราตั้งชื่อเป็น pic เพราะฉะนั้นผมจะสร้างตัวแปร bitmap ขึ้นมาหนึ่งตัว b เท่ากับ เท่ากับ event คือเท่ากับตัวนี้อันนี้นะครับเป็น event ที่ส่งมาพร้อมกับ กล้องเอ่อพร้อมกับข้อมูลของกล้อง event ปุ๊บ dot frame นี่ไง dot frame นี่ไง frame ที่กล้องมันส่งมา dot clone แล้ว copy เก็บไว้ใน b แต่ไอ้ clone เนี่ย มันเป็น bitmap ก็จริง แต่ มันคนละแพ็กเกจ ใช่ไหมครับ อันนี้คือ มันอยู่ใน system drawing image แต่อีกโคลนตัวเนี้ยมันอยู่ใน system drawing image อ้าว อันเดียวกันนี่วะ เออ ผมไม่รู้ช่างมัน มันมันฟ้อง error ไงครับ ทั้งทั้งที่มันก็เหมือนกัน อ๋อ มันบอกนี่ parameter เราจะต้อง casting ให้มัน เป็น bitmap ด้วย นี่ อ่า ให้ error แล้ว ตอนนี้เราได้รูปภาพ เราได้ bitmap มาแล้ว เราก็เพียงแค่เอาไปยัดลงใน picture box ให้ pic dot image เท่ากับ b จบ จบแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ถูกไหมครับ เสร็จแล้ว ลองรันดู กดเริ่มฮะ ปึ๊บ นี่ เราก็ได้ รูปภาพโปรแกรมติดต่อกับ webcam มาแล้ว ทีนี้ก็นำไปประยุกต์ได้ จะติดต่อกับกล้องกี่ตัวก็ได้ ตอนนี้มันมีตัวเดียวนะครับ อ่า หยุด เริ่ม หยุด อ่า เริ่ม ถ่ายรูป ยิ้ม อ่า โอเค เสร็จแล้ว นี่เขียนโปรแกรมง่ายๆ ไม่นานครับ แต่ผมพูดเยอะไปหน่อย มันก็เลยรู้สึกว่ามันนาน อ่ะ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ